สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งสู่พี่ๆ FC ทุกท่านฟังเนาะ ก็อยู่ลาวเฮาก็มีประเพณีอันดีงามอันหนึ่งนะคะ เป็นประเพณีบุญข้าวสากนะคะ พี่ๆ FC บุญข้าวสลากเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อาจจะมีความแตกต่างจากฝั่งไทย อยู่ฝั่งไทยเพิ่นอาจจะเรียกว่าบุญข้าวสากนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน แต่อยู่ไทยเพิ่นจะแบบเรียกว่า เพิ่นจะใช้แบบคล้ายๆ เหมือนบุญห่อข้าวประดับดินอยู่ฝั่งลาวนะคะ อยู่ฝั่งลาวก็เพิ่นก็จะทำตั้งแต่ศีลที่แล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน อันนี้ก็อยู่ลาวเพิ่นจะมีสองห่อข้าวนะคะ จะเป็นห่อข้าวประดับดิน แล้วก็ห่อข้าวสลากนะคะ ส่วนห่อข้าวสลากนี่จะเป็นห่อข้าวที่เป็นเพิ่นจะแต่งพาข้าวพาน้ำนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน แล้วก็เป็นกรวย เพื่อจะนำเข้าไปเข้าวัดนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ คนลาวก็จะบางคนก็อาจจะใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าไหมอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางคนก็อาจจะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ แต่ว่าบางบ้านนะคะ บางหมู่บ้านก็อาจจะมีเหมือนกัน บางหมู่บ้านก็อาจจะไม่มี ถึงว่าอยู่ประเทศลาวเพิ่นจะเป็นมีประเพณีแบบนี้ แต่อาจจะมีบางหมู่บ้านเท่านั้นนะคะทุกคน บางเขตบางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางพื้นที่ก็อาจจะไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ตีก็จะมาเล่าเรื่องการ เพิ่นเรียกว่าบุญห่อข้าวสลากนี่ให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ฟังกันเนาะ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแบบยาวนานมากๆ นะคะทุกคน จากรุ่นปู่รุ่นย่า จากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนี้สืบทอดกันมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเลยนะคะทุกคน ต่อๆ กันไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ เป็นบุญประเพณี 1 ปีจะมีหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีบุญห่อข้าวนี่มีสองห่อข้าว มีห่อข้าวประดับดิน แล้วก็ห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดินนี้จะเป็นห่อข้าวที่เพิ่นเรียกว่าเอาไปยายนำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยายนำแจบ้านแจเรือน เป็นสี่แจบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ บางคนก็จะเอาไปยายนำทุ่งไฮ่ทุ่งนา แต่ยายตั้งแต่ดึกเลยนะคะ ส่วนห่อข้าวสลากนี่เพิ่นก็จะเฮ็ดกรวยนะคะ เฮ็ดกรวย เฮ็ดพาข้าว เพื่อเอาไปเข้าวัดเข้าวาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ บางลูก เพิ่นเรียกว่ายังไงอะ ลูกหลานนะคะ ลูกหลานที่อยู่ทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ บางคนนะ บางคนอยู่ทางไกลเพิ่นก็กลับบ้านกลับเรือนมาทำห่อข้าวห่อน้ำให้พ่อให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็จะมีการทำห่อข้าวนี่ก็จะไปทำข้าวต้มอย่างที่ตีทำเนี่ย อันนี้คือข้าวต้ม ก็คือทำกินเองนะคะทุกคน คือทำกินเองนะคะ อย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะ ทำกินเองนะคะ อันนี้คือถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ในการห่อข้าวต้มอยู่บ้านให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ คือตีกับแม่ตีอะกำลังห่อข้าวต้มหมูนะคะ ก็คือหัดห่อข้าวต้มนำแม่ละค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาห่อข้าวต้มแบบนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีสมัยแม่ตู้อยู่ก็มีแต่แม่ตู้ละทำกับอีแม่นะคะ ทุกคน ห่อข้าวต้มอย่างนี้ หลังจากห่อสุกเสร็จนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ห่อสุกแล้ว ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ทุกคน ต้ม โอ้ กว่าจะสุกนี่ก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะ ห่อข้าวต้มนะคะ ใครห่อเป็นก็ ห่อไม่เป็นนี่เอาไปต้มนี่ก็น้ำก็จะเข้าก็จะเละนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านก็มัดฮัดอะไรให้แน่นให้อะไรนะคะ ก็ตามคำแนะนำก็เรียนไว้นะคะ ทุกคนเรียนไว้เผื่อโอกาสเพื่ออนาคตเราก็จะได้ทำไว้ เพราะว่าประเพณีนี้ก็คือสืบทอดสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ จากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เราก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเพื่ออะไร หนึ่งก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หรือว่าบางคนก็อาจจะเชื่อบางคนก็อาจแบบไม่เชื่อ เพราะว่าวันที่ศีล 15นะคะ ทุกคนศีล 15ของทุกๆปีของเดือนกันยายนนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านของเดือนกันยาเพื่อนจะมีประเพณีบุญห่อข้าวใหญ่นะคะ ทุกคนอยู่ทั่วแทบจะทั่วประเทศลาวเลยคือเพื่อนจะจัดพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนวันนั้นเป็นวันที่สนุกมาก เพื่อนจะกินข้าวกินน้ำอยู่ในวัดนะคะ เพื่อนคนแบบมาจากทั่วสารทิศละค่ะทุกคนเนาะลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ห่างไกลไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ บางคนก็ไม่ได้มาก็อาจจะส่งเงินนะคะ ส่งเงินมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่งเงินมาทำพาข้าวพาน้ำบางคนก็กลับมาทำพาข้าวพาน้ำแบบมีการแลกก็เรียกว่าแบ่งปันกันอย่างเงี้ยค่ะ บางคนมีหมูมีเป็ดมีไก่มีบักหุ่งบักกามีบักเครื่องบักเขืออย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาข้าวต้มใส่ด้วยแล้วก็ไปแบ่งปันกันเป็นการแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะก็จะมีผลไม้นะคะ ในพาข้าวนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะเนาะนะคะแล้วทีนี้นะคะทุกคนการกะเกียมก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ต้องตื่นแต่ตี 3ตี 4นะคะพี่ๆ FC ทุกท่านต้องตื่นแต่ตี 3ตี 4เพื่อมาเกียมพาเข้าเกียมของอยู่ของกิน วันนั้นคือพาเข้านะคะ ทุกคนพาเข้าจะมีอาหารไม่ต่ำกว่า9อย่างนะคะ อาหารไม่ต่ำกว่า9อย่างก็มีขนมนมเนยมีน้ำมีอะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็ของที่สำคัญนะคะพี่เป็นห่อพริกห่อเกลือห่อบักพริกบักเขือห่อนั่นแหละค่ะทุกคนข้าวสารอาหารแห้งใส่ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแต่เราจะสะดวกนะคะที่สำคัญอาหารก็ต้องมีทั้งอาหารคาวหวานนะคะ ในพาข้าวนั่นแหละเนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน ซึ่งเราก็ได้รับนะคะได้รับการเรียนรู้เนาะการเรียนรู้ห่อทำพาข้าวแล้วก็ทำกล้วยตะแหลวนี้ จาก ปู่ย่าตายายมาแล้วค่ะทุกคนเนาะแม่ตู้ก็พาแม่เฮ็ดแม่ก็พาพวกเราเฮ็ดต่อ พวกเราก็พาลูกพาหลานทำต่อ คือต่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 อกันไปแบบนี้แหละค่ะพี่ๆทุกท่านการทำข้าวต้มนี้เหมือนกันนะตีก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตีทำข้าวต้มนะคะพี่ๆ FC ทุกท่าน <laughs> นั่นแหละค่ะก็เราก่อนที่เราจะได้ข้าวต้มแบบนี้เราก็ไปตัดใบกล้วยใบตองใบตองอยู่ที่บ้านเนี่ยจะเป็นกล้วยตานีนะคะ ทุกคนกล้วยตานีกล้วยตานีนะคะ ทุกคนเป็นกล้วยตานีเป็นกล้วยให้ใบ แล้วก็ขายปีเนาะส่วนใหญ่เพิ่นจะขายใบอยู่ที่นี่ก็จะมีเป็นอ้อยนะคะ ทุกคนอ้อยเป็นอ้อยแดงๆเป็นเพิ่นเรียกว่าอ้อยบริษัทนะคะ ทุกคนทางนี้อาจอยู่ทางนั้นเพิ่นอาจจะเรียกว่าอ้อยแดงอ้อยผอยนี่แหละค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะอ้อยก็จะมีหลายประเภทนะคะ ทุกคนอยู่ที่นี่เพิ่นก็จะปลูกแค่ขายลำนะคะ แต่ว่าไม่เหมือนอยู่ไทยนะอยู่ไทยเพิ่นอาจจะปลูกจำนวนเยอะๆนะคะ ทุกคน เพื่อป้อนเข้าโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะ แต่อยู่ที่นี่เพิ่นอาจจะปลูกอ้อยเฉพาะขายลำแค่นั้นเองนะคะพี่ๆทุกท่านในพาข้าวพาน้ำมันก็จะมีทั้งขนม มีทั้งข้าวต้ม มีทั้งอาหารคาวหวานหลายๆอย่างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตีก็จะอัปเดตให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ จากบรรยากาศในการห่อข้าวต้มวันนี้ก็ถือว่าตีห่อข้าวต้มวันนี้นะคะกว่าจะห่อได้แต่ละห่อนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าอะไรห่อไม่เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่มาห่อข้าวต้มแบบนี้นะคะ ก็เรียนเอาเรื่อยๆแหละค่ะเพราะว่าใครหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่เป็น มาก็ต้องได้ ถึงว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ทุกคนการเรียนรู้ก็ คือว่า เราไม่มีการจบสิ้นละค่ะ บางอย่างเราอาจจะทำเป็นบางอย่างเราอาจจะทำไม่เป็น อันไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็เรียนรู้เอาก็แล้วกันนะคะพี่ๆ FC เพื่อนแต่หลายคนพี่ๆหลายคนอาจจะเป็นแล้วแต่ตี เพิ่งจะ มาหัดห่อข้าวต้มนะคะ ทุกคน <laughs> ห่อแบบถ้าห่อแบบสามเหลี่ยมนะตีห่อเป็นนะห่อแบบขนมจีบขนมแหนบอะไรอย่างเงี้ยคัน ถ้าห่อข้าวต้มมัดแบบนี้ตียังทำไม่เป็นนะคะนั่นแหละค่ะเราก็ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆทุกท่านนะคะ หลังจากโสมหน้าเราทำเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มแล้วก็เราก็ต้มด้วยไฟด้วยนะคะทุกพี่ทุกท่านต้มด้วยไฟนะคะ ต้มด้วยไฟแล้วก็มาดังไฟประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะ กินได้นะคะ กินได้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาห้างหากาเกียมไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันต่อไปพรุ่งนี้เช้านะคะ หลังจากเนาะพี่ๆทุกท่านหลังจากเรา ตอนนี้คือประมาณตี 5นะคะตี 5คือมาเกียม พาข้าวพาน้ำละค่ะ ที่จะเอาไปวัดนะคะ ซึ่งอาหารหลายๆ อย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ในพาข้าวนี้ไม่ต่ำกว่าเก้าอย่างนะคะ มีทั้งของหวาน ของคาว ข้าวต้ม ขนมนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะเป็นโดยเฉพาะขนมจีนนะคะ อาหารไหนที่เราต้องการทำให้ผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับไป อย่างเช่น ปู่ย่าตายาย ผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ผู้ที่เพิ่นล้มหายตายจากเราไป เราอยากทำอะไรให้เพิ่นกินเราก็ทำไป อันนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ความเชื่อของแต่ละคน แล้วก็จะมีใบสากใบที่เพิ่นเขียนไว้นะคะ ว่าสิ่งนี้นะคะ พาข้าวนี้ กวยตะแหลวนี้ กวยที่เราทำอยู่นี้ เราต้องการอุทิศหรือว่าทำให้ผู้ใด เราก็สามารถเขียนใส่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราทำไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ตีกำลังต้องใส่รถน้ำนะคะ เพื่อเอาไปวัดเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน <laughs> เป็นแม่ตู้แล้วนะคะ ซุกรถน้ำนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ซุกรถน้ำ ซุกรถน้ำ เอาใส่รถไปนะ หนักมากนะคะ อู้ ต้องหามสองนะคะ ต้องหามสองเพื่อเอาพาข้าวขึ้นรถไป นั่นแหละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ แล้วเพื่อเอาเข้าไปวัดนะคะ ก็เอาเข้าวัดนี้ก็ประมาณ 8 โมงเช้านะคะ หลังจากที่เพิ่นใส่บาตรแล้วนะคะ ก็ต้องรอไปนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน หลังจากใส่บาตรแล้วเราก็เอาพาข้าวพาน้ำขึ้นวัดขึ้นวาไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าวัดกันนะคะ จะมีแต่ละบ้าน บ้านแต่ละหลัง หรือว่าเฮือนแต่ละเฮือนนะคะ เพิ่นก็จะมี บางคนเพิ่นก็จะมีการเอาเนี่ยแหละค่ะ ดูค่ะ วันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าพระท่านกินทุกพานี่ไม่ไหวแน่นอนนะคะ เพิ่นก็จะแบบนี้แหละค่ะทุกคน เพิ่นก็จะมีการสมทบกันมาแบบนี้นะคะ พาข้าวพาน้ำของบ้านแต่ละหลัง วันนี้ก็ถือว่ามาจำนวนมากเลยนะคะทุกคน ก็คือหลายมากนะคะ 100 กว่าพาข้าวนะคะ โอเคนะคะ ก็มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบ